สวัสดีค่ะพี่น้ำติวเตอร์ลูกน้ำนะคะ วันนี้คำถามที่ถามกันมามากที่สุดก็คือว่าจะเตรียมตัวสอบเข้าจุฬาภรณ์เนี่ยต้องเริ่มตั้งแต่ตอนไหนและมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะคะ พี่น้ำบอกอย่างนี้นะคะ การเริ่มเตรียมตัวสอบเข้าจุฬาภรณ์ก็คือการที่น้องจะมีพื้นฐานวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ที่ดีต้องเริ่มตั้งแต่ชั้นประถมต้นเลยค่ะ แล้วเงื่อนไขในการสอบก็คือ ถ้าคุณจะสมัครสอบนะคะ เกรดเฉลี่ยชั้นป .4 และป .5 ต้องไม่ต่ำกว่า 3.5 นะคะ คะแนนรวมไม่ต่ำกว่า 3.5 คะแนนคณิตศาสตร์ไม่ต่ำกว่า 3.5 คะแนนวิทยาศาสตร์ไม่ต่ำกว่า 3.5 และที่สำคัญนะคะ คิดแค่ชั้นป .4 และป .5 โดยเนื้อหาออกสอบเนี่ย จุฬาภรณ์สนามนี้ประกาศชัดเลยค่ะว่าออกเฉพาะเนื้อหาถึงป .6 เทอม 1 เท่านั้น เป็นการสร้างความเข้าใจนะคะ แต่ที่ผ่านมาข้อสอบเรารู้เลยว่ายากมาก ฉะนั้นน้องๆต้องเข้าใจและนำไปประยุกต์ใช้อย่างลึกซึ้งเลยด้วยกัน ฉะนั้นก็เกรดเฉลี่ยต้องเตรียมเพื่อสมัครสอบ และต้องเตรียมเนื้อหาให้เข้าใจและทำโจทย์ปัญหาที่ซับซ้อนยากได้นะคะ ที่สำคัญข้อสอบรอบแรกคณิตศาสตร์เป็นแบบเติมไม่มีตัวเลือกนะคะวิทยาศาสตร์เป็นแบบมีตัวเลือก ส่วนรอบ 2 เป็นแบบเติมทั้งคู่ค่ะ คิดคะแนน 60 และ 40 นะคะ คณิตศาสตร์ 60% วิทยาศาสตร์ 40% ค่ะ ยังไงก็ฝากน้องๆเตรียมตัวนะคะ เตรียมก่อนได้ก่อน ใครเตรียมก่อน ก็สำเร็จก่อนนะคะ 3 เดือนสุดท้ายไม่มีทางทันแน่นอนค่ะ ขอให้โชคดีค่ะ